ไปแลที่ยะลาค่ะที่ยะลาเขาก็มีการจัดกิจกรรมนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะพาไปแลกกิจกรรมเรียกว่าวันไหว้ครูค่ะนักเรียนอนุบาลยะลานะคะเขารวมกันทำกิจกรรมวันไหว้ครูน้อมรำลึกถึงพระคุณของครูค่ะ
นะคะอืม
นักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งประถมศึกษาปีที่หกนะคะถือตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยไปจนถึงน้องพีพีระดับปีที่หกของโรงเรียนอนุบาลยะลารวมกันทำกิจกรรมวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเพื่อระลึกถึงพระคุณที่ครูได้อบรมสั่งสอนให้นักเรียนได้มีวิชาความรู้โดยมีนายไพศาลวงพานุสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลาเป็นประธานในพิธีและก็มีคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดเข้ารวมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลาค่ะกล่าวว่าพิธีไหว้ครูหรือว่าบูชาครูเป็นพิธีที่สำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณและก็มีอยู่ในแถบทุกสาขาวิชาชีพของคนไทยจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์นะคะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีแสดงความเคารพและก็การที่ศิษย์ได้แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูตั้งแต่เบื้องต้นก็มีส่วนทำให้ครูเนี่ยเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่พิธีไหว้ครูจึงเป็นเสมือนกับการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ที่จะมั่นคงยืนยาวตลอดไปค่ะ
นอกจากนี้กิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลโดยการถวายเครื่องสักการะพลีกรรมแก่ปรมาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มาประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับศิษย์การขอขมาลาโทษหากศิษย์ได้กระทำสิ่งที่ผิดพลาดโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็จะเป็นเครื่องเตือนใจที่จะประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงามอยู่ในศีลธรรมจรรยาตั้งตนอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของครูแล้วก็มีโอกาสได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณนั่นเองค่ะเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะคือปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะเหมือนตอนน้องด้าอยู่
ใช่
อนุบาลเนี่ยก็เริ่มเนี่ยมีเข้าร่วมพิธีกิจกรรมวันครูคือเราระลึกระลึกถึงครูคือตั้งแต่ครูตั้งแต่สอนเราตั้งแต่อนุบาลนั่นแหละก็ถือว่ามีพระคุณกับเราค่ะ
อืม ค่ะ พอซึ่งก่อนจะมาถึงพิธีกรรมที่สำคัญตรงนี้เนี่ยผ่านแต่ละผ่านที่น้องๆได้รวมใจกันทำกันออกแบบกันเข้ามาก็มาจากความรักความสามัคคีของคนในห้องเรียนนั่นแหละนะคะก็ออกมาเป็นผ่านซ่องผ่านเป็นชายกับหญิงก่อนที่จะยืนให้ครูเพื่อจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีแล้วก็ขอบคุณคุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้มาจนถึงตอนนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราก็มีคนให้ความรู้แล้วก็ควรจะตั้งตนเป็นคนดีเป็นคนที่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ